สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ งานเข้าอีกขั้นหนึ่งแล้วครับพี่น้อง จมไปอีกขั้นหนึ่งครับ ตอนนี้จอห์นเดียร์พุ่นมาประจำการทาแล้ว งานเข้าอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ รถพ่อวัลครับ แล้วไปเบิ่งกันว่าเป็นยังไงนะครับ ไปดูกัน ตอนนี้เวทีเฮาก็ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราได้ยินข่าวว่าลงไปอีกคันครับ <laughs> คันนี้ไปก่อนหมู่
คันไหนครับนี่ขี่คันไหนคันนั้น
แม่นคันพ่อวัลบ่เห็นบืนอยู่ว่าหั่นไปเบิ่งกัน น่าจะแม่นรถพ่อวัล <laughs> น่าจะแม่นรถนี่ล่ะ <laughs> อีกคันหนึ่งแล้วครับ <laughs> เจิมเลย เจิมเลยพ่อยองคันนี้บ่แล้วพ่อวัลบ่
อ้าวหายไปไสมาหลายมื้อ
อันไหนอยู่ไสก็โอ้ยก็อยู่นี่หมดซุมื้อตัวสิบ่เว้าบาปผมหลาย
หมอบ่เห็น
นอนนอนนอนมื้อนี้บ่นอน
หยังเลย เออ หายไปหลายมื้อหลายงานเลย
บ้าเว้าบาปผมหลายโอ้พ่อยองเว้าบาปผมแฮงเด้อลงไปอีกคันเจิมรถใหม่เลยตัวนี้จำบ่นี่จำเผาบ่ยังบ่ปานใดมันยุบลงเลยบ่
น่ะเป็นน้ำจังเลยอยู่ข้างหลังเลย
ดินมัน น้ำมันนั่น
น้องนะครับเพิ่งจับปลาแล้วไปบางหันนี่
อันใด เพิ่นถมใหม่มัน
เพิ่งสูบสระไปบางหันนี่ละ
อ๋อ เพิ่นสูบใส่นี่บ่บ่ว่าแล้วครับ ลงไปอีกเจิมคันใหม่
คันที่สองครับพี่น้อง
<laughs> ไม่แล้วประเด็นคือรถใหม่
ไม่เขาขอไม่เป็นไรหรอกมันก็ยังว่าแหละ
ครับ ไม่ดินเขาสูบน้ำขึ้นมาใส่นี่ไงพ่อเพราะเขาจับปลา
อืม
เจิมเลยครับพ่อใหญ่วันโดนแล้วครับ <laughs>
บ่โดนว่างหันล่ะ
เออ นี่แหละที่ได้โดนย้อนพ่อเลยล่ะ
บ่ทันโดน ยังบ่ทันโดนปานใด
โอ้ย จอนเดียเป็นคนขับปะเนาะ
มีแต่ที่ก็เอิ้นสั่งวังปลาซั่นล่ะ
ก็เจ้าสูบน้ำจับปลา <laughs> มาโดนนี่เองคนว่า
อืมสิตายเฮามาลงเนาะปานว่า
ฮะ
ปานว่าอุปกรณ์เฮานี่ใส่รถยู้มาเอาโลดเนาะ
<laughs>
เออ
จมเลยพี่น้อง
ใส่ คันใส่รถยู้ใส่รถอีแต๊กก็จมนี่ใส่รถยู้มาก็จมนี่
<laughs>
ขี้ดินจังซี้
แม่นแต่ยางยังหลุบเนาะ
อืม
โอ้
<laughs>
พรุ่งนี้เช้าเลยเด้อ
มา มาหามซอยกัน มันลากบ่ได้หามเอา
ไม่จะยกลงเอาก่อน ต้องยกลง
ต้องยกรถมันจะได้อันนี้ อันนี้อู้อันนี้คือ ยุบลงเรื่อยแท้ สิขึ้นบ่ละพ่อนี่ ใครในได้รถรถไฟมันไอ้ ล้างงูเอาลงล้างงูเนาะ
ลงข้างหน้าเลยเนี่ย
ฮะ
ลงข้างหน้า
บ่ก็ลงทางข้าง
แล้วมุดกิน
ฮะ
มัน
สิเฮ็ดหยังสิขยับรถบ่หั่น
เขาก็สิถอยเข้าไปให้เพิ่นลงของนั่นแหละ
เป็นไดบัดนี้
ตามภาพ
<laughs> บ่อยากเว้า
อืม
หาเสียมกัน
บ่
<laughs>
เดินก็บ่ได้มันเป็นขี้ตมเลยทั้งล่าง ทั้งล่างเป็นขี้ตมเลย
เอา สิคืนห้าสิบแรกหนึ่งแม่พ่อ
แล่นหนีแล้วไหม เห็นรถใหญ่ติดแล่นหนีแล้ว
<laughs>
บ่กล้าพะนะ
เอาบ่กล้าบ่ เอาจอนเดียวข่อยไปแล้ว <laughs> ต้องแม็ก
บ่ติงเลย บ่ติงล้อหน้ามันลงน้ำเด้มันก็เลยบ่ติง
ล้อหน้าจมจมไปน้ำนี่ครับพี่น้อง
บ่บ่บ่ขึ้นลองแล้ว อันนี้หมุนเลยมันหมุนเลย
ไปแล้วแม่
กระดึบกระดึบก็บ่ได้
ไปแล้ว มาเดี๋ยวตัวเขายกโจมพุละขัก ฮะ สิมายกรถ
บ่หมายถึงรถไถไม่มาให้หยัง
เขา
สภาพแล้วดึงบ่ขึ้น
เขาเจ้าบ่กล้า เขาเจ้าบ่กล้า
ใจบ่ถึงใจบ่ถึง
เห็นบ่
พักผ่อนหน่อยเราเพื่อเจอคนน่ะ
บักเดียได้อพ่อบักเดีย บักเดียมันสาดน้ำแข็งใส่พ่อหัน <laughs> ป่านอนท่าเดียว
นอนผู้เดียว
นอน นอนท่าเดียวเอาได้ไม่นอนผู้เดียว ไม่โดดน้ำมันนี่สิโดดน้ำ น้ำมึงนี่อาบนี่แล้วมึงนี่ ต้องหยาดหยาดห้องน้ำก็ไป
เดี๋ยวไปหาเสียมก่อน
เอามาอย่างวะ
ก็เดินหน้าออก
แต่ แล้วซอกกันอยู่น่าสิขึ้นอยู่มั้ง
ว้ายบ่ขึ้นแล้ว
บ่แช่ออกก่อนบ่
อยู่บ่ขึ้นดอกหามเอา
โอ้ย ว้าวเขาป่าเขาดงอีกแล้วอย่างนี้ก็ได้
เฮ้ยบอกอยู่นำกันพุ่นป้าดงอยู่พุ่น
พูด
เขาสี่มุมก็แล้ว
เพราะมันเพราะว่าเขาต้องหันมุนคุยเลย
เจิมรถใหม่
จังเลย
อ่ะพี่น้องสิวันที่หนึ่งแล้วนะครับ ไปทะเบียนรถคันนี้ยังบ่มีนะครับ <laughs> เอ้านี่มาอีกคันหนึ่งแล้ว ใหญ่ก็หันบ่นี่ บ่หันห้าสิบเจ็ดแรง แต่จอนเดียวแห้งอยู่เดิแต่ว่าคันรถใหญ่วันนี้ก็บ่แน่ใจคือกัน
อันนี้รถตอนเดียวดิ
แม่น ฮะ
อันนี้รถรถยังก่อน
จอนเดีย
ที่ว่ารถตอนเดียว
โอ้ <laughs> สิเล่นมุกก็บ่หาข้อมูลให้มันดีก่อน หูนั่น
เอาก็เว้าให้เว้าให้ถือมันสิ
โอ้ยใหญ่ใหญ่กว่าคันนั้นหลายเด้นี่ จากแรงมึงก็ แห้งสิดี
แรงก็สิแรงมือละแรง
โอ้ย
ทำมือได้แรง
หกสิบครับว่าหันห้าสิบเจ็ดครับนี่ อันนี้ใหญ่ๆก็ว่าหันอยู่
เดี๋ยว อ๋อโอ้ถ่ายลงไปได้มันตามมา
มารถนั้นมาหย่อนน่ะ ยกสองคนด้วยหาน่ะ
ถ้าถ้าถ้าปล่อยเราพุ่งมาถ้าดึงมาแล้วเราพุ่งมาเร็วๆเลย
แม่นแม่นแม่นเขาดึงขึ้นเขาก็ถอยขึ้นมาเลย
มันสิลงห้อยเก่าบ่
ลงคือเขา มันถอยห้อยมาแต่
นอกจากจังได
คันบ่คันบ่ ถ้าว่าคันดึงเนี่ย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวค่อยพอกันคลิปหน้าครับรถไถมาแล้ว อยากไปเก็บถากันพี่น้องครับ โอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับนี้สักก่อนติดตามชมตอนต่อไปว่าสิเป็นยังไงนั่น นะครับ อู้เขาก็ต้องถอกงามเลยพี่น้องครับ ให้ไว้ทีมงานเบื้องหลังนะครับให้กำลังใจทีมงานเบื้องหลังของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้สำหรับนี้สักก่อนครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ เออพื้นที่นี่แหละครับแต่ละหม่องแต่ละบอนเฮาบ่ฮู้เฮาสิพ้ออิหยังแหน่พี่น้องครับนี่เพิ่นสูบปลาซั่นเด้เพิ่นสูบปลาแล้วน้ำเพิ่นเอาไปถังไปหั่น น้ำมันก็ซึม โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ